สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมสูตร หลักหน่วยล่าง ห้า ตัวเลขประจำงวดวันที่ สิบหกทับห้าทับหกแปด ลงครั้งที่ สาม ใน YouTube นะครับสำหรับสูตร หลักหน่วยล่าง ห้า ตัวเลขนะครับ สำหรับใครที่ติดต่อผมไปทาง ไลน์ นั้นผมก็ไม่ได้ เข้าไปดูแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาว่าง ซึ่งทางช่อง YouTube วีพารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นรับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เข้าไป ที่เลขหกนะครับ สูตรหลักหน่วยล่างในงวดที่ผ่านมา ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะครับ เพราะว่าตัวเลขก็ มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ละสูตรนั้นก็ เป็นสูตรระยะสั้นๆนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่ออะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นการ คำนวณย้อนหลังเพียงเท่านั้นนะครับ ให้ผม ลุ้นรางวัลคนเดียวเองนะครับ <laughs> สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ รวบรวมนำมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด ผมก็จะไปลงปลาที่ บ้าน บ้าน บ้านขี้เหล็กนะครับ อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดก็ไปพบผมได้นะครับ ผมก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ผมก็จะไปลงแหจับปลาที่นั่นนะครับ ก็ไปพบเจอได้นะครับ ส่วนจะไป แบบไหนนั้นก็ ไปดูเอานะครับ ก็อาจจะเป็น พิธีกงพิธีกรพูดก็ได้นะครับ พูดไปเรื่อย ก็มาดูสถิติผลนะครับที่ออกไปแล้วก็มีดังนี้นะครับ ซึ่งงวดล่าสุดออก สามแปดแปด ศูนย์หก นะครับ ก็ เป็นตัวเลขที่ออกมา ส่วนส่วนหลักหน่วยล่างก็จะใช้หลักพันหนึ่งครั้งบวกกับหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกเลขสองคงที่อีกครั้ง ก็เป็นสูตร หลักหน่วยล่างห้าตัวเลขเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เพื่อดูที่มาที่ไปของสูตรตัวเลขนะครับว่า เดินทางมาระยะยาวเพียงไหนนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็ มาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ หลังจากที่ ช่วงนี้ก็ เป็นบ้านะครับ ไปชอบไปหว่านแหหาปลานะครับ เล่นน้ำ ช่วงนี้ก็ร้อน ก่อนที่ จะเปิดเทอมนะครับ ช่วงนี้ก็ ทำการหว่านแหหาปลานะครับ เปิดเทอมแล้วผมก็คงจะไป สอนนะครับ ก็เป็น เป็นครูนะครับ เป็นข้าราชการครูด้วย <laughs> พูดไปเรื่อย ก็เอา นะครับ เจ็ดบวกเก้าบวกเก้าบวกสองที่เท่ากับยี่สิบเจ็ดก็นับเพิ่มเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่าง ก็ออกห้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างเลขหนึ่งนะครับ ก็เข้าไป หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรยาบรรณาที่ เปนะครับ นอน บรรยายนะครับ ก็มือซ้ายก็จับโทรศัพท์ มือขวาก็ จับไมโครโฟนพูดนะครับ ก็เป็นการนอนเล่นนะครับ ก็ทำไมไม่ใช้ขาตั้งกล้อง อันนี้ผมก็ไม่อยากใช้นะครับ เพราะว่า เป็นอิสระนะครับ ไม่อยากจับถืออะไรไปมากมายนะครับ ก็มีแต่จับแหจับปูจับปลาไปแล้วครับ ก็ ไปเจอแผง lottery ก็เหมาหมดเลยนะครับ <laughs> ตัวไหนที่ชอบ ก็เป็นตามสไตล์วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นตอนปลาย ก็ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกสองที่นะครับ ก็เป็นแปดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองที่เท่ากับสิบ ลงท้ายอะไรก็เลขนั้นนะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ ก็เป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ หลักหน่วยล่างห้าตัวเลขทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลออกก็คือสาม เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ก็มาเลขศูนย์หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ยังคงเป็นสูตรที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ ก็หวังว่าจะเดินทางไป ได้เพียงแค่งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ก็คงจะหลุดนะครับ <laughs> เอาทำไมพูดแบบนี้เนาะ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหลุดก็คือไม่มานะครับ ถ้ามาก็คือไม่หลุด ก็ไม่มีใครล่วงรู้นะครับว่าออกอะไรนะครับ ก็รับชมเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ผมก็ เป็นการคิดคำนวณนะครับ verb to เดานะครับ ก็เป็นการสุ่มตัวเลขให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าชื่นชอบก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชื่นชอบก็ มองผ่านนะครับ ผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่า ตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็คงจะรวยเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วนะครับ ถ้ารู้ขนาดนั้นนะครับ แต่ ก็ ขนาดไม่รู้ยังไปทุ่ม lottery นะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับก็เป็นโชคนะครับก็อาจจะเคย ชาติที่แล้วทำบุญมานะครับก็เป็นส่งผลบุญ ก็ได้ตายไปแล้วก็ ญาติพี่น้องก็อุทิศส่วนกุศลมาให้นะครับ ทางที่เราเกิดมาแล้วแต่ก็บุญ ที่ญาติพี่น้องในชาติที่แล้วทำบุญมาเราก็ทำให้เราถูกหวยนะครับ ก็คือญาติพี่น้อง ก็เราอาจจะเป็นผู้สูงอายุในชาติก่อนนะครับลูกหลานก็ทำบุญมาให้ เราก็มาเกิดเป็นเด็กน้อยในชาตินี้เราก็ได้รับบุญ โดยการถูกหวยนะครับ ตรงนี้ก็ออกห้าสี่นะครับก็มา เลขสี่หลักหน่วยล่างนะครับก็มาได้ทั้งสองตัวล่างนะครับมีสี่มีห้า ต่อไปก็นำแปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่ห้าสี่นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักพันบวก หน่วยบนสองครั้งบวกสองที่นะครับว่าเป็นแปดบวกสี่บวกสี่บวกสองที่เท่ากับสิบแปดนะครับ สิบแปดก็นับเพิ่มไปแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหรือว่าไปบวกหนึ่ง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 นะครับ หลักหน่วยล่างห้าตัวเลขทำได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง จะรอดไหมเนี่ย หวานแหจับปลาจน กระอักเลือดนะครับตอนนี้ ใช้กำลังภายในเยอะนะครับในการหว่านแหทอดแหนะครับ ก็แหก็ สิบสอง สิบสามศอกนะครับก็ยาวอยู่นะครับ ก็ลูกแหอีกก็หนักนะครับแล้วก็ ขึ้นไปบนแพนะครับก็ไปหว่าน แหก็ เก้าเซนสิบเซนนะครับก็ หว่านเอาแห ก็ได้ปลา เยอะแยะนะครับ อย่างเช่นปลาบึกนะครับหรือว่าปลา กระโห้ แต่ว่าภาษาอีสานก็ เยอะแยะนะครับก็หลายพันปลา ทั้งปลายี่สบ ปลาบึกปลานิลใหญ่นะครับก็ได้เยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปที่สองนะครับออกสามสองหลักหน่วยล่าง ช่วงนี้ก็จะพูดเรื่องการจับแหหาปลาบ่อยนะครับเพราะว่าผมก็เดินทางไป หลายที่หลายทางหลายจังหวัดนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมอยู่นะครับ ต่อไปก็นำเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามสามสองนำมาตั้งนะครับก็ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกสองที่นะครับก็เป็นเจ็ดบวกสามบวกสามบวกสองที่เท่ากับสิบห้านะครับ ก็ได้เลขห้า จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับผลออกมาหกหกเก้าหกแปดเจ็ด สามหกนะครับก็หกแปดเจ็ดก็มาครบสามตัวบนนะครับ มีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับ หลักหน่วยล่างก็เข้าเลขหกนะครับ ท่านผู้ชมก็วินตัวเลขก็จะมาได้ทั้งแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าก็เข้าคู่เจ็ดแปดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ด ก็เข้าหลักหน่วยล่างเลขหกนะครับก็สามารถไปเข้า ในตำแหน่งอื่นๆได้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไป ใช้นะครับผมก็ทำมา ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็พิจารณานะครับ ใครที่อยากวินตัวเลขก็แล้วแต่จะนำไปวิน บางท่านก็ถูกร้อยคูณร้อยไปนะครับ ก็พิมพ์มา ก็ดีใจด้วยนะครับที่ถูกรางวัล สำหรับช่องของเรานี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะพอทำให้คน ถูกรางวัลได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ตรงนี้ก็ทำได้ยี่สิบห้านะครับเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองเท่ากับยี่สิบห้าลงท้ายห้าเลขห้า ฉะนั้นก็นับเพิ่มเป็นหกเจ็ดแปดเก้าหรือว่าไปบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็เข้าเลขห้านะครับ และก็ตำแหน่ง ก็เข้าห้าแปดแปดห้าอีกแล้วนะครับ หลักหน่วยล่าง ก็มาครบสองตัวล่างนะครับ มีห้ามีแปด สองตัวบนก็เข้าหลักหน่วยบนเลขเจ็ดนะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ ท่านผู้ชมจะนำไปใช้ก็นำไปใช้ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า เงินก็เป็นเงินของท่านนะครับ ไม่ใช่เงินของผม ตอนนี้ก็ดื่มน้ำ ดื่มท่าไปนะครับ ก็บรรยายยาวๆนะครับคลิปวิดีโอ ก็ แล้วแต่นะครับ ผมเป็นเพียง นำสูตรมาให้ดูนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าออกอะไร เพราะว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการออกรางวัลนะครับ ผมเป็นเพียงแค่ คนคิดคำนวณตัวเลขมาให้ดูเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่ออะไรผมมากมายนะครับ ก็นำสองหกหกสองสองเจ็ดแปดห้านำมาตั้งนะครับ ก็ ใช้หลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกสองที่ก็เป็น หกบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองที่เท่ากับยี่สิบสองนะครับ ก็นับเพิ่มเป็นสองสามสี่ห้าหกนะครับ หลักหน่วยล่างทำได้สองสามสี่ห้าหกก็ออกศูนย์หกนะครับ ก็เข้า หกหลักหน่วยล่างนะครับ ในงวดนี้สองตัวล่างก็ไม่มาครบนะครับ เพราะว่าไม่มีเลขศูนย์ ก็เป็นสูตรที่ ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ ก็ผ่านไปอย่างสวยสดงดงาม ผมก็ตัวสุดท้ายนะครับ lottery ก็ได้มาสามสิบใบ <laughs> ก็ได้สามารถไปซื้อบัตรหาปลาได้อีกหลายงานนะครับ ช่วงนี้ก่อนที่ เด็กๆจะเปิดเทอมนะครับ ก็คงได้ หว่านแหนะครับ ช่วงต่อไปก็คงจะ พักยาว ก็นำสองหนึ่งสาม สามแปดแปด ศูนย์หกมาตั้งนะครับ ก็ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกสองคงที่นะครับ ก็เป็น สามบวกแปดบวกแปดบวกสองที่เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ ลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่ง ก็นับเพิ่มเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ วินตัวเลขให้นะครับถ้ามาเบิ้ลก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า สองตัวก็เป็นสองตัวบนล่างนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้านะครับ ถ้ามาเลขสองก็เป็นสอง สี่ สอง ห้า ถ้ามาเลขสามก็สาม สี่ สาม ห้า หรือว่าสี่ ห้าหรือว่าหนึ่ง ห้าก็แล้วแต่ จะนำไปใช้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ